ในยุคนี้ยังจำเป็นต้องทำคลิปให้สวยอยู่ไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แบบแรกนั่นก็คือสวยแบบประดิษฐ์ แบบที่สองคือสวยแบบธรรมชาติ สวยแบบประดิษฐ์นั่นก็คืออย่างเช่นคลิปนี้นั่นเอง คลิปนี้เติ้ลทั้งจัดไฟ จัดแสง จัดฉากออกมาเหมือนในสตูดิโอเต็มรูปแบบเลยค่ะ ส่วนคลิปที่สวยแบบธรรมชาตินั่นก็คือการที่เราออกไปถ่ายคลิปนอกสถานที่และสถานที่นั้นเป็นที่ที่สวยน่าสนใจอยู่แล้ว เติ้ลโหวตให้ประเภทที่สองน่าสนใจกว่า เพราะว่าดูธรรมชาติและมีชีวิตชีวามากกว่าแบบแรก เพราะแบบแรกจะดูแข็งๆนิดนึงนะคะ แต่ในยุคนี้คนไม่ได้ต้องการที่จะเสพคอนเทนต์คลิปวิดีโอที่ความสวยงามมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เขาต้องการอะไรบางอย่างกลับไปนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความบันเทิงความสนุก สบายใจที่จะได้ดูคลิป แล้วการทำคลิปให้สวยมีเอาไว้ทำไมล่ะ ก็มีเอาไว้สร้างภาพลักษณ์ให้กับแบรนด์ของคุณดูน่าเชื่อถือนั่นเองค่ะ ถ้าทำได้ก็จะดีนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องทำทุกคลิปให้ออกมาสวย perfect มีคลิปแบบ real ๆสมจริงบ้าง หรือมีคลิปแบบสวยบ้าง เพื่อให้เพจหรือช่องของคุณดูมีชีวิตชีวา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเติ้ลก็ไม่ได้หมายถึงว่าการที่คุณออกมาทำคลิป real ๆสมจริง จะไม่ต้องแคร์คุณภาพนะคะ เรื่องความคมชัดของกล้องคุณภาพเสียง แล้วเนื้อหาก็ต้องดีเหมือนกันนะคะ เติ้ลหวังว่าการที่คุณมาดูคลิปนี้จะทำให้คุณพัฒนาคลิปคอนเทนต์ของคุณให้ดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ